สวัสดีครับ พบกับ Tonehub นะครับ เราจะมาดูก้อน fuzz ก้อนหนึ่งนะครับของ Vemuram นะครับ ก้อนมีชื่อว่า Myriad Fuzz ให้ดูหน้าตากันเลย Myriad Fuzz เนี่ยเป็นก้อน Fuzz Signature ของ Josh Smith นะครับ Josh Smith ที่ดีไซน์ก้อน fuzz ก้อนนี้ร่วมกับทาง Vemuram นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Myriad Fuzz เนี่ยตอนนี้เนี่ยน่าจะ หาซื้อกันไม่ได้แล้ว เพราะว่าทาง Vemuram เนี่ยประกาศออกมาบอกว่าเขาจะไม่ทำแล้ว ที่จริงตอนที่เขาทำอ่ะ มันก็ออกมาจากโรงงานค่อนข้างยาก คือ Vemuram เขา ไม่ลดสเปคเขาอะครับอ่าสเปคเขาเนี่ย spec sheet มันเป็นอย่างเงี้ยเขาจะหาชิ้นส่วน ให้มันตรงทุกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาบอกว่าหลังๆมาเนี่ย หาให้มันครบมันยาก มันก็เลยทำให้แบบกว่ามันจะออกมาจากโรงงานเนี่ยมันก็น้อย หายากเขาแบบกูไม่ทำแล้วไปดีกว่า <laughs> นั่นคือเหตุผลนะครับว่าทำไมเราเห็นก้อนนี้ซื้อออกจากช็อปมาปุ๊บเนี่ยเราเห็นคนเขาปล่อยนั่งปล่อย resale กันเลย สองหมื่น มั่ง สามหมื่น มั่งนะครับ สามหมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันหายากหายากในกรณีที่แบบนี้แหละมือหนึ่งก็หายาก นะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ย ไม่ผลิตแล้ว Myriad Fuzz เนี่ยจริงๆกับผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอกเพราะว่าผมเป็นส่วนตัวเป็นคนไม่เล่น fuzz ใช่ไหมแต่ผมก็ลอง search ดูว่าเขามันมีสมญานามว่า one fuzz rule them all ก้อนเนี้ยก้อนเดียวเป็น fuzz ที่แบบจบเลยนะครับต้องถามว่าทำไมมันได้สมญานามขนาดนั้นนะครับจุดแรกเนี่ยผมให้ดูจุดลับของมันก่อน <laughs> จุดซ่อนเร้นให้ดูรูนี้รูนี้เนี่ยมันเป็นรูเหมือนรูไขควง มันเขียนว่า Germanium Bias รูที่ ควบคุม operating point ของ Germanium transistor อ่าภาษาบ้านๆเนี่ยมันน่าจะประมาณว่าแบบควบคุม bias ให้มันปล่อยไฟเข้าไปเท่าไหร่อารมณ์ประมาณนี้เนาะอ่าหลังจากนั้นเราจะเห็นปุ่มนี้คือปุ่ม Fuel ปุ่ม Fuel เนี่ยมันอารมณ์เหมือนกับ mix อารมณ์เหมือนแบบถ้าเราเล่น reverb เนี่ยมันก็เป็น mix ระหว่าง dry กับ wet signal ใช่ไหมอันนี้มันเป็น mix ระหว่างซิลิคอนกับ germanium นะครับว่าเราอยากให้แบบมันมากน้อยผสมผสานกันยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมายความว่าก้อนนี้ก้อนเดียวเดี๋ยวคุณได้ sound ที่ค่อนข้างกว้างแล้วจากฟังก์ชันตรงนี้ จากนั้นเนี่ยเรามาดู knob ของมันกันนะครับว่ามันมี knob อะไรบ้างนะครับหลักๆเลยก็ Level Fuzz Tone ควบคุมความดัง ควบคุม fuzz ควบคุมโทนเสียง ต้องบอกว่ามันเป็นก้อน Dynamic Fuzz นะครับ หมายความว่าถ้าคุณปรับ fuzz น้อยๆ แล้วคุณเล่นมันจะให้โทนประมาณแบบ Overdrive นะครับ แต่ว่าที่จริงอ่ะมันมันไม่ไม่พ้นจากจุดเริ่มนะ มันสักประมาณขนาดเนี้ยมันก็เริ่มรู้สึกถึงความ fuzz แล้ว ก้อนนี้ feed ไฟ เก้า โวลต์นะครับ จะอยู่รูรูจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ in out แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นอ่า label ของมัน แล้วก็ที่ผมปิดอยู่ก็คือ model number Made in Japan นะครับ มีติดตีนตุ๊กแกมาให้เลย สีสวยเหมือนกับ Vemuram ทุกก้อน Setup เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะใช้วันนี้ใช้ซาเล่นแล้วกันเนาะเล่น fuzz ใช้ single coil ต่อเข้า Vemuram แล้วต่อวงจรเนี่ย เข้าไปที่ Input ของ Quad Cortex เลย ส่วน amp เนี่ยจะเป็น Mesa/Boogie Lonestar นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวจะเริ่มจาก reference เสียง clean ก่อนนะครับ ยังไม่เปิดก้อนเลยเลย แล้วก็ไปลุยเลยครับ control ทุกอย่างเที่ยง ไอ้รูเจอร์มาเนียมเนี่ยผมจะขันไว้ที่ตรงกลาง Level เที่ยง fuzz เที่ยง Fuel เที่ยง Tone เที่ยงนะครับ ไปเลย ดังชิบหายเลย เป็นก้อนที่ดังมาก ดังแบบดังโคตร ทดสอบความเป็น Dynamic Fuzz ของมันนะครับ อย่างที่เขากล่าวไว้ว่าถ้าปรับ fuzz น้อยๆ มันจะเป็น Overdrive ก็ได้อยู่นะ เป็นแบบพวก Hard Clip Overdrive อะเอาโทนขึ้นมา อันนี้ fuzz ที่แทบจะปิดไปเลยนะครับ knob fuzz เนี่ย ขึ้นมาสักแปดโมง Level ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเอา fuzz ขึ้นมาสักอ่าสิบเอ็ดโมงสิบโมงดูนะครับ ลดเลเวลลงหน่อย จริงๆ volume มันมาด้วยนะเนี่ย ขึ้นสักเที่ยง บ่ายสามเลยอ่ะบ่ายสองก่อน มันก็แปลกดีเนาะแบบยิ่งเร่ง fuzz ขึ้นมาแล้วมันรู้สึกเหมือนกับว่าแค่ปุ่ม fuzz ปุ่มเดียวมันก็พอมันน้อยๆ มันจะเป็นแบบ distortion พวกแบบ hard clip distortion แบบอ่าปลายแบบแข็งๆนะครับ แต่พองัดขึ้นมาปุ๊บมันก็ได้อารมณ์ fuzz ขึ้นเรื่อยๆ บีแล้วมีความรู้สึกวูบๆด้วยนะฮะถ้าลดลงมาสักนี่ แล้วก็มีผมขอปรับไว้สักประมาณ สิบโมงนะครับน่าจะเป็นโทนที่ประมาณนี้คือ fuzz เยอะมากส่วนตัวก็เล่นไม่เป็น ถ้าปิด ตัว fill fill ที่ศูนย์นะครับ fill ศูนย์ก็คือเป็นซิลิคอนหมดเลย เขาเรียกว่าเอาโทนที่มันเข้าถึงง่ายสุดนะก็อารมณ์แบบ Overdrive ก็น่าจะเป็นอ่า fuzz สักแปดโมงนะครับเบอร์หนึ่งของมันแปดโมงปรับเจอร์เมเนียมขึ้นมาเยอะๆ โทนค่อนข้างกว้างนะครับอันนี้ถ้าสมมติปรับโทนสุดนะ จริงๆเนี่ยผมบอกว่า ได้สูตรปรับ fuzz สูตรหนึ่งมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกไอ้พี่วีเนี่ยแหละนะฮะ บอกเขาบอกว่า มึงทำงี้เลยมึงเอา fuzz เนี่ยเซตตั้งแบบตั้งโทนที่ชอบไว้แล้วก็เอาไปเข้า overdrive fuzz ก่อนแล้วค่อย overdrive นะไม่ใช่ overdrive ก่อน fuzz fuzz ก่อน overdrive เพราะว่าถ้า overdrive ก่อน fuzz เนี่ยเสียงมันจะบี้ก็ Quad Cortex มี Vemuram มีมีจันเลเนี่ยใช่ไหมเออกระจันเลไปเลยแบรนด์เดียวกันนะเออลด fuzz ลงเอา fuzz แบบศูนย์นะอารมณ์เหมือนกับใช้ fuzz เป็นตัว boost ก็ได้อยู่นะ หัวโน้ตของ fuzz มันเปลี่ยนเวลาแบบใช้นิ้วดีดเบาๆ ใช้แบบ pick ดีดอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่ fuzz ที่แบบ กดบี้ไปเลยอ่ะมันก็ dynamic fuzz สมชื่อมันนั่นแหละฮะ ลด volume ลงหน่อยฮะ โอ้กว้างแล้วเนี่ย ขอขอ delay ก็ขอ fuzz เร่งขึ้นมาหน่อย สรุปกันไปสรุปกัน ปกติเนี่ยพวกปุ่ม gain ปุ่มอะไรในใน pedal เนี่ยมันอารมณ์เหมือนกับว่าอ๋อยิ่งเปิดก็ยิ่งแตกยิ่งอะไรใช่ไหมอันนี้มันมันเหมือนกับมันเป็น tone shape ในตัวแบบปิดปุ๊บ overdrive ขึ้นมาสักพักหนึ่งค่อยๆมี fuzz ค่อยๆหนาขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ชอบจุดนึงก็คือว่าประมาณครึ่งวงวงครึ่งวงกลมแรกมัน sensitive กับ dynamic ของเรามากลด volume ลงหน่อยนึงโอ้แม่งเสียงกลายเป็น clean เลย dynamic เนี่ยคือ dynamic จริง dynamic มากๆต้องบอกว่ามันกว้างด้วย สอง ตุ่มนี่แหละไอ้ Germanium Bias กับ Fuel เราสามารถแบบปรับโทนมันได้กว้างๆอะครับไม่ว่าจะเป็นโทนเสียงใน fuzz style แบบไหนแม่งกว้างกว้างทุกปุ่ม กว้างยัน level อะ level เดี๋ยวคือมันดังมาก คือแม่งโคตรดัง รีวิว fuzz เนี่ยผมต้องบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เป็นคนเล่นเพราะไม่ได้เป็นคนเล่นเนี่ยก็เลยศึกษารีวิวอะไรพวกนี้หลาย ๆ เจ้า หลาย ๆ คนนะบอกไว้ว่าแม่งเป็น fuzz ที่ยิ่งยิ่งปรับให้มันแรงเท่าไหร่ ยิ่งดี แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าปรับอ่อนๆแม่งดี แต่ว่า manual เคลมว่าดีทุกโทน ปรับแบบไหนดีหมด ก็ตามนั้นนะฮะ ประมาณนี้ครับ Myriad Fuzz นะครับ ทาง Vemuram บอกจะไม่ผลิตแล้วนะครับ ผมมี สอง ก้อนสุดท้ายไม่รู้จะออกก่อนคลิปนี้ปล่อยหรือเปล่า ทักมาสอบถามที่เพจ Tonehub Store ได้ One Fuzz Rule Them All ของจริง ต้องบอกว่าผมเป็นคนไม่เล่น fuzz นะ ไม่แตะไม่เล่นเลยอะแต่มาลองก้อนนี้โดนนะ ชอบนะ ขายดีป่าวะ <laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณครับ